ทวารกานครแห่งทิพย์ของพระกฤษณะ นาดินแดนอันไกลโพ้น พระกฤษณะผู้ทรงปัญญาและเมตตา เสด็จมายังชายฝั่งทะเลอันเงียบสงบ พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความเหมาะสมที่จะสร้างเมืองอันยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นที่พักพิงแก่เหล่าสาวและผู้ศรัทธา พระองค์ทรงตรัสด้วยสุนเสียงอันไพเราะถึงความปรารถนาที่จะสร้างนครที่สวยงามเกินจินตนาการ พระองค์ทรงเรียกวิศวกรรมเทพ วิศวกรรมมาให้มาเนรมิตเมืองตามพระบัญชา วิศวกรรมมาผู้มีฤทธิ์เดชและเชี่ยวชาญในการก่อสร้าง ได้รับมอบหมายให้สร้างเมืองที่แข็งแกร่ง และสวยงามอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกล่า วิศวกรรมมาน้อมรับพระบัญชาด้วยความเคารพและเริ่มลงมือสร้างเมืองทวารกา วิศวกรรมมาใช้เวทมนต์และทักษะอันล้ำเลิศเนรมิตกำแพงเมืองที่แข็งแกร่ง ประดับประดาด้วยอัญมณีล้ำค่า และสร้างปราสาทราชวังที่งดงามตระการตา เหล่าเทพเทวดาต่างชื่นชมในความสามารถของวิศวกรรมมา และเฝ้ารอการปรากฏขึ้นของเมืองทวารกา เมื่อเมืองใกล้สำเร็จ พระกฤษณะทรงอัญเชิญพระแม่ลักษมี เทวีแห่งความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองให้มาประทับที่ทวารกา พระแม่ลักษมีทรงประทานพรให้เมืองทวารกามีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญก้าวหน้า เมืองทวารกาเปล่งประกายด้วยทองคำอัญมณี และสิ่งก่อสร้างอันวิจิตรการตาถนนทางปูด้วยหินอ่อน พระราชวังสูงเสียดฟ้า ผู้คนอยู่อย่างสงบสุขและร่ำรวย เมืองทวารกาจึงเป็นที่รู้จักในนามนครแห่งทิพย์ พระกฤษณะทรงปกครองเมืองทวารกาด้วยความยุติธรรมและเมตตา พระองค์ทรงดูแลทุกสุขของราษฎร และทรงนำพาเมืองไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง พระองค์เป็นที่รักและเคารพของทุกคนในเมือง แต่แล้ววันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คลื่นยักษ์สึนามิถาโถมเข้าใส่เมืองทวารกาอย่างรุนแรง บ้านเรือนพังพินาศ ผู้คนต่างหนีตายย่อมัน เมืองทวารกาที่เคยรุ่งเรือง กลับกลายเป็นซากปรักหักพัง พระกฤษณะทรงเสียพระทัยอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระองค์ทรงตระหนักว่าทุกสิ่งในโลกล้วนไม่เที่ยงแท้ และไม่มีสิ่งใดอยู่ยั่งยืน พระองค์ทรงปลอบประโลมผู้คนที่สูญเสีย และให้กำลังใจพวกเขาให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้เมืองทวารกาล่มสลาย แต่ความทรงจำและความศรัทธาในพระกฤษณะยังคงอยู่ตลอดไป เรื่องราวของเมืองทวารกาถูกเล่าขานสืบต่อกันมา เพื่อเตือนใจผู้คนให้ระลึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิต และความสำคัญของการทำความดี กาลเวลาผ่านไปนานแสนนาน เมืองทวารกาอยู่ใต้มหาสมุทร แต่เรื่องราวความยิ่งใหญ่ของเมืองยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คน และถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ นักโบราณคดีได้ค้นพบซากเมืองทวารกาใต้มหาสมุทร ทำให้เรื่องราวของเมืองกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง การค้นพบนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความศรัทธาและความเชื่อมั่นในตำนาน เรื่องราวของทวารกายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายทั่วโลก ให้ยึดมั่นในความดีงามความยุติธรรมและความเมตตา แม้ในยามที่ชีวิตต้องเผชิญกับความยากลำบาก ทวารกานครแห่งทิพย์แม้จะล่มสลายไปแล้ว แต่จิตวิญญาณแห่งความดีงาม และความศรัทธาในพระกฤษณะจะยังคงอยู่ตลอดไป เป็นแสงนำทางให้ผู้คนก้าวเดินต่อไปด้วยความหวัง เรื่องเล่านี้สอนให้รู้ว่าทุกสิ่งบนโลกล้วนไม่จีรังยั่งยืน แต่คุณงามความดีและความศรัทธาจะคงอยู่ตลอดไป ดังเช่นเรื่องราวของพระกฤษณะและเมืองทวารกานครแห่งทิพย์